สวัสดีจ้ามื้อนี้ลูกอิสานบ้านนาสิพามาลาบปลาดุกจ้ะ อันนี้ปลาดุกนี่เขาเฮ็ดหยังมาแล้ว
ย่างไว้แล้วครับ
ย่างสุกมาแล้วค่ะ เอามาฟักเอา นี่ ลาบปลาดุก ปลาดุกนี่เขาเขาย่างสุกแล้วฟัก
บ่สุกปานไหนครับพอลูกดวก
บ่ แล้วก็ฟักให้มันแหลกจ้ะ
ครับ ไปปรุงให้น้ำปลาแดกทีนึง
โอ้ ย่างแล้วก็มาฟักย่างพ่อกำกาพี่น้อง
มันมาดพอมัด
คนลาวเขาเอิ่นพ่อกำกา พ่อหมาดหมาดละค่ะ สุกแน่บ่สุกแน่ก็เอามาฟักให้มันแหลกว่าสั่นเพิ่นว่า
เนี่ยเนี่ยดีเลยปลาดุกตัวนี้
อัน เฮาช่วงรอเพิ่นฟักปลาดุกให้มันแหลกนี่เฮาเบิ่งเครื่องปรุงก่อนเด้อค่ะเครื่องปรุงมีหยังแหน่ มียายมียายชู มีข้าวคั่ว มีน้ำปลา แล้วก็ บักนาวหอมผักชีสะระแหน่ แล้วก็พริกผงจ้ะ แล้วก็ขาดที่ขาดบ่ได้คือ
น้ำปลาแด
น้ำปลาร้า
ก
น้ำปลาแดกต้มสุกจ้ะแหมกำลังต้มอยู่ค่ะน้ำปลาแดก ข้างไปทางมุมพูน อันนี้เขารอเพิ่นฟักกัน
กำลังไงนะ เด็กเหงาเลยไอ้บอกกัน
รอฟัก ฟักเอาหอดกระดูกมันโอ้ทั่วตีแหลกนี่มันมันแหลกวะมันมันมันเป็นยังไงฟักฟักจนแหลกมันจ้ะ
อืม เอาจนแหลกหัวเนาะ
เออ
โอ้ย เฮียเห็นยังล่ะว่าเสียดายเลยนี่ มีคุณค่าตัวเดียวนี่
<laughs> หยาดบ่อิ่มบ่ดิ
เอาซ้ำนี่ก็ได้ แต่ว่าต้องเขียวดีๆเลย
ฟักให้มันแหลก
หมากไหมหมากไหม เขาเบื่อวันนั้นเอาเอื้อนหมากไหม เปิด
<laughs>
บักหลาน บักหลาน
บักหลาเจ้า บักหลาเจ้าเกิบมาไก่ดิล่ะ
บัวมันได้เกือบทุบหลังผมนี่แหละรูปหลังให้อยู่นะ เอาทิ้งเอาทิ้งเอาทิ้งเอามือลูบไปดีได้ป่ะ กรุณาท่าก่อน
เดี๋ยวเขาสิมาเบิ่งตอนอีกทีหนึ่งตอนฟักแหลกเด้อจ้ะตอนเขาสิปรุง จ้าพะนี่ ฟักแหลกแล้ว
น้ำปลาแดกผม
น้ำปลาแดกกำลังสิฟด จะใส่ถ้วย วันนี้เขาสิมาซอยผักหั่นผักกันให้น้ำปลาแดกฟดดีๆก่อนกำลังฟด
กูดูว่าเอาวะ
พริกผงเขาอยู่ใส่
เราไป
ปูนปลูกพริกผง น้องน็อตเอาปลูกพริกผงไม่ป่าเร็ว
ไปนั่นน่ะ มองให้เอาเลย เอาน้ำไปออกเลย
ไปลวกจังไหนมันมาลวกมันสุกมันก็ได้
ถ้าเอาน้ำปลาแดกมันลวกมันอุ่นมันไอ้มันเย็นกับพอดีไง ยางไอ้ถูกไปยังละ
ๆปกติมันต้องคั่นจ้ะคั่นเอาน้ำออกจ้ะ
บ่ต้องคันกันแล้ว
เอามาพี่ยาย
เอาน้ำปลาแดกลงมาก่อน
เอาน้ำปลาแดกมาเทตรงนี้ อันนี้เอา
กูฮ้อน
เอาก็
น้ำ
เอาวางไว้นี่แหละมันก็เย็นคือเก่านั่นแหละ
วางลงถ้วยนั่นนะถ้วย
อืมสิเทน้ำปลาแดกที่เขาต้มใส่
เอาส่วนมันนะ
นี่
สุกแล้วต้มนี่
โอ้ยหาเยอะคนบีบใส่คน มัน มันก็เหมือนปนจ้ะ
บ่แม่นปน
จ้ะ
ก็รอมันแข็งก่อนเด้อล่ะนี่หมักมันสุกเด้อ
อันนี้ปลาดุกเขานี่ย่างพ่อกำกาสุกเครื่องบ่สุกเครื่องอะจ้ะปะนี่
เอาลวก
ต้มน้ำ
อ่อน
ต้มน้ำปลาแดก
เอามาลวก
อืมมาลวกเอาแล้วก็มันก็สุกพอดี เพิ่นว่า
คนเล็กน้อยลงเล็กน้อย
สุกพอดีว่าซั่น อันนี้ก็
เดี๋ยวไปถึงหมด
บ้านซอยหอมผักชีใส่ หอมผักชีผักสะระแหน่บ่
เอาแม่ไปเอาผักออกเลยแม่ เร็ว
มือกูก็ท่านมีเมียเด้อบัดนี้ลืมเขา พัวเขานะ
แม่ยาใครเนี่ยแม่ ยาผู้ใดเนี่ย
มือกูหน้าตาบ่รอดอกแต่นิสัยดี
เบิ่งหน้ามือกุกเลยค่ะ หน้าตายังมาหาโจร
มือแต่ใจดีเลยล่ะ
<laughs> แต่ให้กับเขาว อร่อยแซ่บเวอร์พี่น้อง อืมบัดนี้เรามาเบิ่งที่เราเอาน้ำปลาแดกลวกไว้ มัน
รอให้มันเย็นเริ่มพี่น้องแล้วเนี่ย
มัน มันพอเราย่างปลาแล้วเรามาฟักปลากะ สุกพอกำกามาเทน้ำปลาแดกใส่ร้อนๆนี่ สุกพอดีเลยพี่น้อง
เหลียง ขาวเตอะ
สุกพอดีบัดนี้ก็รอให้ มันเย็นแล้วก็สิมาปรุงเครื่องเอาให้เราซอยเครื่อง หอมผัก หอมผักชีใบสะระแหน่ซอยลงไป ว่าซั่นเพิ่นว่า
แหน่ซอยด้วยเหรอ
เอา
ซอยตัว
นิดหน่อยตัว พี่น้องเลย
อันนี้กัน อันนี้บักนาวว่าซั่นว่า ใส่บักนาว
ครับ เอาไปให้ ลุงต่ำไป เอาวางไว้ไป เมื่อไหร่เขายัง
อย่ากวนเฮ็ดกับข้าวอยู่
อันนี้มันเป็นลูกสายเลยหลานสายเลยครับจิมกวนด้วยนี่ นายจะว่าบ่มีลูกบ่มีเมียคือมีลูกกันเด้
ไปเอาพุ่นพุ่น ไปเอากับเอ็มเด้อเอ็มล้างน้ำให้เขาดูเอ็ม
เอาต้นน้ำแข็งให้มันเลย
มันบ่กล้าไปนั่งเมไปเอาให้มัน
เอาไปเขาเราก็ลุงเอ็ม เราก็ไปเอาเอ็มไป ไปเร็ว
โอเค รอเวลา
เย็นไป
พอดีเลยนะนี่นะ
ทางพัดลมให้มันเซาเย็น ให้มันเซาร้อน คนให้มันเซาร้อนพี่น้อง ถ้ามันถ้ามันบ่เย็นเฮาปรุงมันสิเป็นจั่งใด
กันไฟกับขอไปแล้วมันจะอืดครับ
โอ้
มันจะแข็งโพดกินบ่ได้
โอ้มันมันเกี่ยวกับข้าวคั่วที่ถ้าเกิดมันร้อนนี่คือเกี่ยวกับข้าวคั่วอย่างเดียว
ครับ ครับผม
โอ้
ข้าวคั่วคือมันถือความร้อนบ่ได้ ต้องทำร้อนให้มันเย็น อันนี้ถ้าได้ถ้าได้เช้าเย็นแล้วนะครับ
เอาไปทางพัดลมดิล่ะ
อืมธรรมชาติเลยครับ
รอให้มันเย็นพี่น้องเดี๋ยวรอให้มันเย็นก่อนพี่น้องเดี๋ยวเราสิมาเบิ่งตอนเพิ่นปรุง
เอาสมปะ
พอดีเนาะอันนี้เย็นแล้วพี่น้องบัดนี้เราสิมาทำการปรุงเด้อจ้ะ
บ่บ่สมหลายบ่เอาเพียงนี้พอดี
เอาของแซ่บแล้วเนาะ ใส่บักนาว
ผมเอาใส่หลายไปพี่น้อง สมพด ใส่แล้วก็คนก่อนจักหน่อย เขาเคียง ใช่ปะ
ใส่กระหล่ำอ่ะ กระหล่ำหัวไหม
อันนี้อันนี้อันนี้เขาเอื้อนว่าหยังก็คือผมลืมแล้วล่ะ
ยายชู ยายชูนี่ใส่หลายบ่
มีแพนด้าละ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันกินน่ะ ใส่หลายหลาย
อืมยายชู
พอแล้วใส่หลายดอก
มีแพนด้ามีแพนด้า
ใส่เป็นมัน
น้ำปลาเพราะว่าน้ำปลานี่เขาบ่ใส่หลายเพิ่นว่าเพราะว่าใส่น้ำปลาแดกลงไปแล้วมันสิเค็มเพิ่นว่า
มันสิจางโพดพี่น้องเอ้ย
อืม
พริกก็จะใส่หลายคนถอดสิกินน้ำบ่ได้เพิ่นว่า ตอนนี้ท่านได้คือหลับปลาได้พี่น้อง ตอนนี้มันคือป่นปลาอยู่
แล้วนี่อันนี้หอมผักชีอันข้าวคั่วนี่ใส่ตอนใด
เดี๋ยว
บ่
ท่านละเอียดมาได้แล้วว่า
เย็นอยู่
คนคนคนมันเข้ากันนะจ๊ะ โอ้ผมมักแห้งหลายเนาะหนูหลายเนาะ บักพริกกับบ่ทันได้ใส่หลายได้อพี่น้อง ด้านใน แม่กับแม่ใหญ่เพิ่นเผ็ด
ซิมใส่ขวดขวดละซิมแล้วก็แบ่งออกใส่พริกไหม
อันนี้กำลังพอดีเด้อพี่น้องให้คนเฒ่ากิน แต่บ่ได้คิดถึงบ่ได้ดอกคิดถึงแม่เจ้าของนี่แหละกินพริกก็ได้ กินได้พอสามคำนี่แหละเดี๋ยวก็บอกว่าเก็บท้องขาดพับไปโรงพยาบาลครับ
นี่ค่ะ
อันนี้กำลังจะใส่
ข้าวคั่วป่ะ
ขัวเขาครับ
ใส่ข้าวคั่วหอมห่วยเลยเพราะเอาข้าวคั่วลงหอมห่วยเลยป่ะ
ผม อื
เออ
ม บ่ฮู้เดี๋ยว บ่โทรมาบอกเนาะ เดี๋ยวเตี้ยเดี๋ยว
ใส่ข้าวคั่ว
มามากินข้าวสิไปโคกไปป้าไปไป กันนั่นละแต่สิว่าไปโคกเรือ นี่ซื้อไปทะเล
อันนี้อันนี้มือกล่องเขาจะชิมนะครับเพราะว่ามือกุกชิมไม่ได้หรอกมือกุกเมา
แบบละ ตักอืมตักแบ่งออกให้คนเฒ่าเราจะเอาพริกใส่อีกเพราะว่าเขากินเผ็ด
แซ่บร้อนบ่พี่น้อง
ตักแบ่งให้คนเฒ่า
พริกบ้าน
เพราะแบบของคน วันนี้เอาพริกใส่เอาไปให้ยาย
เอาไหม
ญี่ปุ่น
น่ะ
ใส่พริกแต่ละแกนี่จมหอม
ไม่ใส่แล้วนะ
วันนี้เขาสิเพิ่มพริกด้วยพี่น้องเพราะว่า แบ่งออกให้ผู้เฒ่าแล้ววันนี้สิเพิ่มพริก
อันนี้จะคัดเอาแต่ตอนนั้นแบบที่นี่พริกนะครับ
อืมเพิ่มพริกลงไป
เบิ่ม พอ แต่ทำนี่ก็ หูอื้อแล้วครับ พริกของสักแก้วนี่เขาเรียกว่าเผ็ดเผ็ดนะครับ
จ้ะ แค่นี้ก็ เสร็จแล้วลาบปลาดุก ของไอ้ลูกอิสานบ้านนาค่ะเฮ็ดแบบบ้านๆง่ายๆแต่อร่อยแซ่บเวอร์จ้า แค่นี้ก็เด้อค่ะขอบคุณค่ะที่ชมคลิปสวัสดีจ้า